สวัสดีครับ มารีวิวกระเป๋าโน้ตบุ๊กนะครับ สั่งจาก lazada นะครับ เดี๋ยวดูตัวอย่างใน ลิงก์ใต้คลิปนะครับ เดี๋ยวลองแกะเลยนะครับ อันนี้สั่งมาใหม่ นะครับ พอดีใช้โน้ตบุ๊ก 17 นิ้ว มีป้ายให้ก็ เป็นของประเทศจีนนะครับ เดี๋ยวลองใส่โน้ตบุ๊กดู อันนี้ซิปช่องแรก ช่องนี้จะเป็น สำหรับ นี่ครับ มีสายรัดสำหรับใส่โน้ตบุ๊ก เดี๋ยวลองใส่ 17 นิ้วนะครับ นะครับ แน่นหนา รัดได้พอดี อันนี้คือช่องใส่โน้ตบุ๊กนะครับ แล้วช่องถัดมานะครับ ช่องที่2 เปิดได้กว้างเท่านี้นะครับ ก็ตรงนี้จะมีตะข่าย ใส่สัมภาระเสื้อผ้าได้ อันนี้แบ่ง เป็น2ล็อกนะครับ ข้างใน แล้วก็ข้างนอก แล้วก็มี ในช่องนี้ใส่ได้อีก อันนี้น่าจะกันน้ำ นะครับ แล้วก็มีช่องนี้ ช่องเล็กๆ2ช่อง อันนี้ดูด้านหน้านะครับ ด้านหน้า อันนี้ใส่ของ แล้วก็มีซิปอีกอันหนึ่ง นี่ครับ แล้วก็มีหน้าสุดอีกนะ หน้าสุด โอ้ ลึกสุดเลย อันนี้คนละไม่ทะลุกันนะครับ แสดงว่าหน้าสุดมี2อัน เดี๋ยวลองดู เหมือนกระเป๋าเสื้อผ้าเลยนี่นะ นี่ แล้วก็ด้านข้าง นี้ใส่ power bank ได้นะครับ เสียบ power bank เพื่อชาร์จด้านนอก นะครับ ก็ถือแนวนี้ก็ได้นะครับ เราจะถือด้านข้าง แนวนี้ หรือสะพายหลัง ก็ได้เช่นกัน มีด้านหลังอีกด้วยนะครับ ด้านหลังคือตรงนี้ช่องลับ นี่อาจจะใส่ อะไรนะ กระเป๋าลากครับ นะตรงนี้เป็นอีกช่องหนึ่ง โอเค ท่านใดสนใจก็ ลิงก์ร้านใต้วิดีโอนะครับ ขอบคุณครับ